ในทุกการเดินทาง ภาคสนามของศาสตร์สายจิตมิติจิตสากล สิ่งที่สำคัญไม่ใช่สถานที่แต่เพียงอย่างเดียว แต่นั่นคือสนามพลังงาน และมิติที่เปิดต้อนรับผู้เดินทาง ทริปภาคสนาม ทริปนี้ไม่ใช่ทริปทั่วไป แต่คือเส้นทางที่ Power of God บารมีที่ยิ่งใหญ่สูงสุดในศาสตร์สายจิตมิติจิตสากลกำลังเปิดพื้นที่พิเศษ เพื่อให้ผู้ที่พร้อมได้เข้าไปสัมผัส พลังระดับที่ลึกสูงสุดยิ่งกว่าเดิม POG คือพลังงานสายพระเจ้า ที่ไม่ใช่พลังศาสนา แต่คือความรัก ความเมตตา ความบริสุทธิ์ ระดับสูงสุด พลังที่โอบอุ้มดวงจิต ทุกดวง เท่าเทียม ไม่แบ่งแยก ไม่เลือกศาสนาใดๆ POG พลังนี้ เมื่อเราเดินทางสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งวัด โบสถ์ที่มีพลังงานสูง สนามพลังงานของสถานที่จะทำงานร่วมกับพลังของ Power of Love และ Power of God เกิดเป็นประตูจิต ที่เปิดเฉพาะช่วงเวลา เพื่อให้ผู้ร่วมเดินทางได้รับการชโลมจิตด้วยพลังรักบริสุทธิ์ Power of God ทำให้หัวใจเรานุ่มลง ลมหายใจเราเบาขึ้น และความเหนื่อยในระดับลึกถูกละลาย เหมือนหิมะละลายใต้แสง และนี่คือช่วงเวลาที่ดวงจิตพร้อมเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พลังของพระเจ้าไม่มีแรงกระแทก มีแต่ความหนักแน่น พลังยิ่งใหญ่จากด้านใน จะค่อยๆดึงพลังงานด้านลบ ออกจากชั้นลึกของหัวใจอย่างนุ่มลึกแต่ทรงพลังยิ่ง Power of God เปิดระดับจิตสู่ความเป็นหนึ่งเดียว Oneness เป็นสภาวะของความเป็นหนึ่งเดียว สภาวะที่ไม่มีคำจำกัดความ แต่หัวใจรู้ทันทีว่า นี่คือความจริงที่จิตมนุษย์โหยหามาตลอดชีวิต ทำไมเราต้องเดินทางร่วมทริปนี้ เพราะพลังงานบางอย่างสัมผัสได้ เฉพาะเมื่อเราอยู่ในพื้นที่จริง บางประตูเปิดเฉพาะจังหวะเวลา และบางการเปลี่ยนแปลง ต้องการสนามรวมของหลายๆดวงจิต เพื่อเปิดมิติจิต ในระดับที่สูงกว่า การเดินทางครั้งนี้ ทำให้โอกาสของทุกๆดวงจิต ได้มีโอกาส กลับไปพบ พลังแห่งต้นกำเนิดผ่านพลัง Power of God Power of Love ในพื้นที่ที่มีแรงสั่นสะเทือนศักดิ์สิทธิ์ อย่างแท้จริง จึงไม่ใช่ทริปเที่ยวเดินทางทั่วไป แต่นี่คือทริปคืนพลังชีวิต ให้กับดวงจิตของเรา Power of God จะทำให้คุณรู้สึกเบาสว่าง โล่งแบบที่คุณ ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หัวใจที่อ่อนโยนแต่มั่นคงขึ้น มีแรงพาเดินต่อ และมีความนิ่งลึกในแบบที่ไม่ต้องฝืนต้องสร้างเอง และนี่คือการเดินทางที่พลังงานทำงานให้คุณ เพียงแต่คุณ อยู่ตรงนั้นน้อมรับตรงนั้น ถ้าหัวใจคุณ รู้สึกเรียกแม้เพียงแผ่วเบา และนี่คือสัญญาณ ของ Power of God ที่กำลังเปิดเส้นทางพิเศษให้คุณได้ก้าวไป การเดินทางครั้งนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ลึกที่สุดในชีวิตของใครหลายๆคน และ อาจเป็น จุดเริ่มต้นของการกลับบ้านทางจิตวิญญาณของคุณเช่นกัน